ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
งี้พวกเราก็ต้องช่วยกัน เพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ที่มาขวางทางทำให้ฉันมาสาย
กะละแมอย่าไป อย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ เดี๋ยว
แต่ถ้าได้โล่เกียรติคุณกับเงินหนึ่งล้านมา ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
งี้พวกเราก็ต้องช่วยกัน เพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ที่มาขวางทางทำให้ฉันมา
กะละแมอย่าไปหา เดี๋ยว
ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
งี้พวกเราก็ต้องช่วยกัน เพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ขวางทางทำให้ฉันมาสาย
กะละแมอย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญ อย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ เดี๋ยว